กุ้มข้าวใหญ่และของดีอำเภอหนองสองห้องประจำปี 2568 ครับ
3 2 1
และท่านพ่อเมืองของอำเภอหนองสองห้องเรานะครับ ท่านร้อยตรีเสถียรสารสิทธิ์นะครับนายอำเภอ
ต่อด้วย
หนองสองห้อง
แม่ติ๋วรัตนพรสมบูรณ์ค่ะ
และแม่ติ๋วดร.รัตนาพรสมบูรณ์ครับ
ถือว่าพิธีเปิดบุญประเพณีกุ้มข้าวใหญ่และของดีอำเภอหนองสองห้องของเรา 2568 เสร็จสิ้นสมบูรณ์ลงอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ต้องขออนุญาตหัวหน้าส่วนราชการนะครับด้านหน้าด้านบนเวทีนะครับเพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึกในพิธีเปิด ประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ของเราในปีนี้นะครับเรียนเชิญถ่ายรูปกับท่านประธานและท่านนายอำเภอนะครับ
ขอขอบคุณคณะนางรำของเรานะคะ
และเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลนะครับและท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองสองห้องด้วยนะครับพร้อมทั้งท่านกำนัน
กราบเรียนเชิญนะคะ
ทุกๆตำบลนะ